เดียแล้วว่าไงเนี่ยตกลงว่าไงเนี่ย
ไม่มี
มีหรือไม่มี
ไม่มี
มีเมื่อกี้เตียงบอกมี
ไม่มี
แล้วน้องเดียเป็นแฟนยังฟิล์มมาบอกแม่
ไม่มี ก็ไม่มีอ่ะ
แล้วแล้วทำไมเขาถึงบอกว่าพี่ฟิล์มเป็นแฟนไอ้น็อต
ตอนไหนอะโกหก
โกหกเหรอ ฮะ
เอ
เออเหรอ
เอ
บิดปีแม่งเลย
เดี๋ยว
ฟ้องแม่โอละ
ฟังเลย
นี่ให้แม่โอดูเป็นหลักฐาน
เย่เย่เย่
ร้อนไหม ดูเหงื่อสินะโอ๊ย
ไม่ร้อน
พี่ฟิล์มน้องเดีย น้องเดีย พี่ฟิล์มมีแฟนแล้วนะ
แม่โอ้แม่โอมีแฟนแล้วเหรอ
<laughs> พี่ฟิล์มมีแฟนยัง
ยัง แม่โอมีแฟนแล้วตั้งสามคน
ใคร
พ่อเจ๊ แล้วก็ เออ
ใครอีก
พี่ฟิล์ม แล้วก็
<laughs>
แล้วก็ แล้วก็แม่อ้อยแล้วก็พ่อใหญ่แล้วก็แม่ใหญ่
ไอ้มั่ว
แม่แม่อ้อย
น้องเดียมีแฟนแล้ว
มีวะแม่อ้อยก็มี
มีว่ะนะเห็นไหมบอกว่ามี
แม่อ้อยก็มีไม่มี
ไอ้ตัวเองมีไหม
ไม่มี
พี่ฟิล์มมียังชื่อไอ้น็อตใช่ปะเขาเคยถือกระเป๋าให้กันปะ